สวัสดีครับ คลิปตอนนี้คลิปวิดีโอตอนนี้นะครับ จะเป็นตอนที่ จะสมัคร QR Code ของไทยชนะนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสมัครเนี่ยเราต้องรู้เส้น ตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับเส้น ละติจูดกับลองจิจูดตำแหน่งที่ตั้งสถานศึกษาของเราเสียก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าไป ทำงานได้ ถ้าใคร ไม่ทราบวิธีที่จะหาก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอของผมตอนหน้านี้เลยนะครับ วิธีที่ขอ QR Code ของไทยชนะจะเริ่มต้นดังนี้นะครับ เราก็เข้าไปเว็บไซต์เอาเข้าไป Google ก่อนได้นะครับ ไซต์ Google แล้วค้นหา คำว่าไทยชนะก็ได้นะครับ ก็ขึ้นเราก็พิมพ์คำว่าไทยชนะเสร็จแล้ว เราก็คลิกเข้าไปเว็บไซต์ของไทยชนะ ดอท คอม ตรงนี้ อ่าก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ กำมือนะไทยชนะ <coughs> เปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นมานะครับ ก็จะมีเมนูค้นหาร้านค้าลงทะเบียนร้านค้าใหม่ จัดการข้อมูลร้านค้า แต่เราเอ๊ะเราเป็นสถานศึกษาเราจะคลิกตรงไหน ก็คลิกตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับอ้าวคลิกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะมีข้อตกลงและความยินยอมนะครับ เราก็อ่านนะครับ หน่วยงานผู้ประกอบการผู้ใช้บริการจะต้องทำเมื่อยินยอมข้อตกลงเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเหตุผลที่เรามีแอปพลิเคชันไทยชนะก็เพื่อเนี่ยครับ ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้คำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น เสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่ายืนยัน การลงทะเบียนนะครับ กิจการและสถานประกอบการเนี่ย ส่วนที่หนึ่งก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งออกมานะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะสถานศึกษาของเราอยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่ ถ้าเราคลิกกลุ่มที่หนึ่ง อ่าไม่มี กลุ่มที่สอง ไม่มีสถานศึกษาเลยนะครับ กลุ่มที่สาม ออกกำลังกายดูแลสถานนี่มีแล้วนะครับ การผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา เพราะนั้นเราก็อยู่ในกลุ่มที่สามนะครับ ผ่อนปลนเปิดทำการภายใต้มาตรฐานสาธารณสุขเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะครับ เราก็เลือกกลุ่มที่สาม นะครับ ก็คลิกคำว่าการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะครับ โปรดเลือก ก็จะมีให้เลือก เราก็เลือกคำว่าโรงเรียนหรือ สถาบันการศึกษานะครับ ถ้าเราคลิกอันอื่นเนี่ย ตรงนี้จะไม่ขึ้นมาให้เรา จำนวนผู้ใช้บริการสูงสุดที่สามารถรองรับ โดยการยืนเว้นระยะห่างเท่าไหร่นะครับ เราก็กรอกตัวเลขนะครับ ตามสมมติว่าผมนักเรียนผมผมผมมีเกือบ สองพัน คน พอถ้าเว้นระยะห่างเนี่ย โอเค น่าจะได้สัก หนึ่งพัน คนนะครับ ผมก็กรอกไป หนึ่งพัน คนเนาะ พื้นที่ให้บริการโดยไม่รวมตารางเมตร โอ้โห คิดดูสิ ถ้า ยี่สิบ เราตีเป็นตารางเมตร พื้นที่ให้ตารางเมตร โดยไม่รวมลานจอดรถเนี่ย โอ้ต้องเท่าไหร่ เราก็ต้องมาคูณกันนะครับ โดยที่ ยี่สิบ ไร่ เอ๊ะ ยี่สิบ ไร่เท่ากับกี่ตารางเมตร เราก็ไป search หาดีกว่านะครับ ถ้าเราไม่รู้เข้าเว็บไซต์ Google นี่แหละนะครับ อ่า ผมบอกว่า สิบห้า ไร่ สิบห้า ไร่เท่ากับกี่ตารางเมตรนะครับ เราก็คลิกเข้าไป คำนวณให้หน่อย สมมติว่าผมทำ สิบห้า ไร่ อ่า แปลงเป็นกระเกาะ อ่า เห็นไหม หนึ่งไร่เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร อ่า ก็แปลง ก็ สิบห้า ไร่จะเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร น่า เห็นไหมครับ เราก็หาด้วย หาด้วยวิธีนี้แหละนะครับ อ่า เราก็เข้าไปกลับไปที่หน้าเดิม เราก็บอกเท่าไหร่นะ ผมผม สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ผมก็กรอกไป สอง สี่ ศูนย์ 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 สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ชื่อสถานประกอบการ ก็เราก็ตอบวิทยาลัย เทคโนโลยี เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเรากรอกไม่ครบ อ้าว เดี๋ยวก่อน เอาใหม่นะครับ กรอกเลือกสถานศึกษา พัน พัน โอเค วิทยาเทคโนโลยีระโวถ้าเราเผลอไปกด enter เขาก็บอกว่ากรอกไม่ครบ ก็ต้องกลับมากรอกใหม่นะครับ เลขที่ เก้าสิบห้าทับสิบเอ็ด ถนนนะเกาะถนนกรอกหมู่กรอกซอยเรียบร้อยนะครับรหัสไปรษณีย์หนึ่ง โอเค ตำบล ตำบล ผมก็เลือกตำบลอะไรเขาสามยอด โอเค จังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ถ้า <coughs> เราพิมพ์รหัสไปรษณีย์เสร็จเลือก เลือกตำบลเนาะเลือกอำเภอก็จะขึ้นอำเภอกับจังหวัดมาให้อัตโนมัติ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ผมก็จะเอาหมายเลขอะไร หมายเลขของของวิทยาลัยก็ได้นะครับ จะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็นเบอร์โรงเรียนเลยก็ได้นะครับ เบอร์ของผมก็เท่ากับเบอร์เดี๋ยวนะครับ หาเบอร์นิดนึง จะรู้ว่า ศูนย์ สาม หก อ่า นะครับ ศูนย์ สาม หก สี่หนึ่งสอง สองเจ็ดแปด อ่า ได้ละนะครับ ที่ตั้งอยู่บน Google Map เราก็ <coughs> ระบุ ตำแหน่ง อ้าว ให้เราพิมพ์ตามนี้ก่อนนะครับ F สาม N ห้า สี่ C พิมพ์ให้ตรงตามนี้ครับ <coughs> ดำเนินการต่อนะครับ ถ้าเราบอก เอ๊ะ ตัวเลขหรืออักษรไม่ชัด ก็ขอรูปยืนยันใหม่ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เราบอกน่าจะชัด เราก็ดำเนินการต่อนะครับ <coughs> โอ้โห ขึ้นมาให้เสร็จเรียบร้อย ตำแหน่งปัจจุบัน <coughs> คลิกตำแหน่ง ใช้ตำแหน่งปัจจุบันก็ได้นะครับ อนุญาต <coughs> อ่า ก็จะขึ้นมาให้เลยก็ได้นะครับ นี่ เราไม่จำเป็นต้องไปหาก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห ดีจริงๆ ขึ้นตำแหน่งของวิไลตรงนี้ปักหมุดนี้ขึ้นละติจูด ลองติจูดไม่เสร็จเรียบร้อยเลย นะครับ เราก็ยืนยันตำแหน่งไป เราว่า อ๋อ ใกล้เคียงกับที่เราจดไว้นี่ ใช่ไหมครับ อ่า เราดูเสร็จละ ใกล้เคียงกับที่เราจดไว้ก็ถือว่าโอเคละ เราก็ยืนยันตำแหน่ง นะครับ โห ที่จริงอยากดูตรงนี้จังเลยนะครับ อยากดูตรงนี้จังเลย ถ้าดาวเทียมตรงนี้จะเป็นยังไง เห็นไหม ถ้าดาวเทียมตรงนี้ขยายดูสิ ใช่วิไลเราจริงหรือเปล่า อ๋อ ใช่ใช่นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เราก็ ยืนยันตำแหน่งไปนะครับ ชื่อภาษาไทย อ่า ชื่อ อ่า ผมเอา อุ้ย ตรงนี้ต้องมีบัตรประชาชนมีอะไรด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า พอยืนยันเสร็จ รหัสหลังบัตรประชาชนอีกนะครับ ต้องกรอก สองหลักแรก เป็นอักษรภาษาอังกฤษ โอ้โห อ่า หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อย ต้องกรอกวันเดือนปีเกิดอีกนะครับ มีวันเดือนปีเกิด อ้าว ปีอะไร โอ้โห หาเจอไหมเนี่ย สอง สี่เก้าเก้า โอเค ให้กรอกวันเดือนปีเกิดเดือน เมษายน วันที่ สิบสอง นะครับ กรอกวันที่เสร็จนะครับ เบ <coughs> อร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้าห้าหนึ่งแปดสองสี่เก้าเก้า โอเค อีเมล อ้าว ห้าหกสาม at gmail dot com โอเค เสร็จแล้วเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อย ดำเนินการต่อ <coughs> ทีนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามกิจกรรมกิจการสถานนะครับว่าส่วนที่หนึ่งเราทำอะไรบ้างทำความสะอาดพื้นไหมทำครับ ให้ผู้ประกอบการเจ้าที่สวมหน้ากากอนามัยโอเคมี มีจุดบริการล้างมือไหมมีเจลล้างมือมีครับ ให้เว้นระยะยืนห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรได้ทำให้ความควบคุมนะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแออัดนะครับพวกนี้ โดยให้มีปรับหลักสูตรให้ทำเหมือนกันครับเราแบ่งห้องไม่เกินยี่สิบคนนะครับ ให้ส่วนที่รับผิดชอบพิจารณาไหมอ่าเราต้องยื่นสารผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ให้มีการควบคุมทางเข้าออกนะครับและเพิ่มมาตรการแอปพลิเคชันที่ทางกำหนดเนี่ยกำลังทำนะครับ มีมาตรการคัดกรองไหม มีนะครับเราจะมี เครื่องตรวจวัด จัดให้มีการระบายอากาศโอ้โหห้องว่างนะครับมีการฆ่าเชื้อจัดให้ทำระบบคิวเพื่อรอคิวที่นั่งอย่างน้อยหนึ่งเมตรมีนะครับเราขีดเส้นไว้ จัดให้มีการแนะนำผู้ประกอบการมีนะครับเราอธิบายเดี๋ยวเราจะประชุมสามัญกันให้พิจารณานวัตกรรมลงทะเบียนนี่เราทำนะครับ ก็ดำเนินการต่อ กรุณาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องไหม อ่าเราก็ตรวจสอบนะครับตรวจสอบตรวจสอบ อ่า <coughs> ตรวจทานอีกทีนะครับตรวจทานอีกทีเสร็จแล้วอ้าวลงเราก็มาคลิกคำว่าลงทะเบียน เราก็รอในโทรศัพท์ของเรานะครับว่าจะขึ้นรหัส โอ ที พี ให้เรา ว่าอะไรนะครับเราก็ต้องรอสักครู่รอตัวรหัส โอ ที พี ของเรา อ้าวจะขึ้นคำว่า นะครับก็ขึ้นรหัส โอ ที พี ให้เราก็พิมพ์ไปนะครับ นั้นเราต้องเตรียมโทรศัพท์ไว้กับมือด้วยนะครับ ก็รอให้แค่สองร้อยเจ็ดสิบสามวินาทีวิ่งหาโทรศัพท์นะครับ อ้าวยืนยัน โอ ที พี นะครับ ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ลงทะเบียนสำเร็จละ นะครับ เดี๋ยวเซฟหน้าจอเป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ นะครับ เสร็จแล้วคลิกคำว่าตกลง ไทยชนะวิทยาลัยเทคโนโลยีละโวอ่าเราก็ capture หน้าจอก็ได้นะครับหรือเซฟเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เราเซฟไทยชนะ วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว อ่า ก็เป็นอันเสร็จนะเป็นอันเสร็จละ เราก็เอา QR Code เนี่ยปริ้นนะบันทึกก่อน บันทึกรูป QR Code นี้ไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมแคปหน้าจอไว้ก็จริง แต่เราก็สามารถบันทึกภาพนี้แล้วเราก็ปริ้น นะทำไวนิลหรือปริ้นใส่กระดาษ paper แล้วก็ไปติดให้นักเรียนเข้าสแกน และออกทุกครั้ง ก็เป็นการกลับหน้าหลักก็ได้นะครับ เป็นงานเสร็จสิ้นกระบวนการ ลงทะเบียน ขอ QR Code ไทยชนะไว้ใช้สำหรับสถานศึกษาของเรานะครับ ก็หวังว่าสถานศึกษาทั่วไปอาจจะเอาวิธีนี้ไปใช้เพื่อจะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ